สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า M7040 นะคะ ตัวนี้ 70 แรงม้าค่ะ เครื่องยนต์ 4 สูบนะคะ สภาพนางฟ้าเลยนะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดานิน่านะคะ แล้วก็ผาน 6 ตาช้างนะคะ รถสวยมากนะคะ ลูกค้า M7040 นะคะ พร้อมใช้งานทุกระบบนะคะ เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกสมบูรณ์มากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวเครื่องนะคะ สภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าตัวนี้คือสีเดิมจากโรงงานนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยน้ำมันรั่วซึมนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ ลูกค้าดูใกล้ๆกันได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ให้ดูชัดๆกันเลยนะคะ สีตามหัวน็อตยังเป็นสีทองอยู่เลยนะคะ ตัวนี้ตรวจเช็คสภาพเรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งานทุกระบบแน่นอนนะคะ เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกสมบูรณ์มากๆนะคะ ตัวนี้นะคะ ชั่วโมงการใช้งานนะคะอยู่ที่ 625 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ 625 ชั่วโมงนะคะ รถสวยสีเดิมทุกจุดนะคะ นี่ค่ะ เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ สภาพสวยเลยนะคะสำหรับ M7040 ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ห้องเกียร์นะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ตัวนี้สภาพดีมากนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ ตรวจเช็คเรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งานทุกระบบแน่นอนนะคะ มาดูด้านยางค่ะ ยางหน้านะคะ ดอกเต็มเลยนะคะ ตัวนี้ใหม่เลยนะคะ เอี่ยมๆเลยนะคะ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ ยางหลังนะคะ เป็นยางโอตานินะคะ สภาพดอกเต็มเหมือนกันนะคะ สวยมากๆนะคะสำหรับตัวนี้ M7040 นะคะ นี่ค่ะ กระทะล้อนะคะ เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ รถสวยมากๆนะคะ สภาพดีพร้อมใช้งานเลย มาดูด้านหลังของรถบ้างนะคะ ด้านหลังของรถนะคะ ตัวนี้คือสีเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้า ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ นี่ค่ะ PTO ใช้งานน้อยมากๆนะคะสำหรับตัวนี้ใช้ในไร่อย่างเดียวนะคะ ไม่ได้ปั่นเลยนะคะ นี่ค่ะ ดูด้านหลังได้เลยนะคะ สีเดิมจากโรงงานทุกจุดนะคะ สภาพสวยเลยนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ ตามนี่นะคะสายนะคะไม่มีรอยออกนะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ใครที่หาอยู่นะคะ ก็สามารถจับจองกันได้เลยนะคะพาพร้อมผาน6นะคะผาน6ตาช้างตัวนี้ใบเต็มนะคะ นี่ค่ะ M7040 นะคะ ตัวนี้สภาพนางฟ้าเลยนะคะยางใหม่ทั้ง4เส้นนะคะ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ ใครที่อยู่ไกลนะคะ ไม่สะดวกมาดูสินค้าตัวนี้สามารถตัดสินใจซื้อกลางอากาศได้นะคะ รถสวยสภาพพร้อมใช้งานแน่นอนนะคะสำหรับ M7040 ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ 70 แรงม้านะคะ พร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดิน่าและผาน 6 นะคะ มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 698,000 บาทนะคะ 698,000 บาทค่ะ จะส่งให้ฟรีนะคะ สนใจโทรได้เลยนะคะ 081-913-6451 ค่ะ และมีค่าแนะนำให้ด้วย 5,000 บาทนะคะ ใครที่แนะนำญาติหรือคนรู้จักให้มาซื้อรถจากทางร้านนะคะ ก็รับค่าแนะนำไปเลย 5,000 บาทนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันเลยพร้อมดูระบบไฮดรอลิกของคูโบต้า M7040 คันนี้กันเลยค่ะ สวยนะคะ รีบจับจองเลยนะคะ เป็นสินค้ามาใหม่วันนี้นะคะสำหรับ M7040 ตัวนี้